ช่วงเช้าๆก่อนสิให้นมครับ ก็ต้องมาให้หัวอาหารครับ ให้หญ้า หญ้าสิมาเป็นตั้งจังซี่แหละเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆครับ นี่ครับ หญ้าก็เป็นหญ้าสดนะครับแต่อัดเป็นก้อนมา ครับ ไอ้นี่ก็สิมีหญ้า ปูครับ ปูเฟี้ยงให้มัน เห็นพอเบอร์สีขาวเดี๋ยวก็เป็นขนสีขาวขึ้นมากก็สิ เป็นขนสีขาวขึ้นมากก็สิเป็นขาวแบบบ่เห็นเลยครับนี่โตสีขาวนี่ถ้าคันโตพวกนี้เห็นบ่ครับ จะปกติครับเบอร์จะสวยครับคมสวยงาม นี่ครับ เป็นขนสีขาวขึ้นมาครับ ให้คอกน้อยพวกนี้ครับ มันจะมาสามารถเปิดโล่งทะลุได้ครับนี่ทุกอันเลยอันนั้นก็เปิดอันตัวนั้นก็เปิดโล่งได้ อันนี้ก็เปิดโล่งได้ครับ ไล่ขันจะทำความสะอาดนะครับไล่งัวไปอยู่ฝั่งนั่นแล้วก็ล็อกล็อกล็อก ล็อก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 ไว้ก็รถเกตครับเกตออกไปขี่ขันจะเกตว่าแต่อันนี้มันงัวหน่อยมัน เลอะแน่เขาเอาฟางปูเลอะแน่ก็ฟางปูครับบ่ได้เกตหลายครับ4-5 เดือนเฮ็ดเที่ยนึง4-5 เดือนเกตเที่ยนึงครับ เกตเท่านี้แล้วก็ไล่งัวกลับมาครับก็ล็อกไว้ก็ไปเข้าช่องนั่นรถก็ถอยเข้าช่องนั่นก็เกตออกไปไหมครับทุกช่องมันมี3ช่องครับเกตได้หมด นี่ครับใส่หัวอาหาร เดี๋ยวมาส่งลม นี่ครับ งัวหน่อยก็บ่ค่อยกินมาได้แล้วครับ นี่คือว่างัวใหญ่ถ้าเบิ่งผู้ใดเบิ่งคลิป ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิป ของผมประจำจะรู้ว่างัวใหญ่ลงมาสิมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนครับพอใหญ่มากก็จะมาอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ครับสิงัวใหญ่ นี่ครับบ่ท่านเอาลงมามื้อวานครับบ่ท่านปั๊มเบอร์ พวกที่คลิปก่อนปั๊มเบอร์ไปแล้วครับ ใหญ่ลงมาก็ต้องเอามาไว้จังซี่แหละครับนี่ ใหญ่ลงมาก็ว่าให้หัดกินหัวอาหารก่อนแปลว่ามันเคยกินอยู่ข้างบนมันเคยกินแบบในถังนะครับ มันเคยกินแบบใส่ถังแบบที่เลยเอามาลงมาใหม่นี่เลยไม่ใส่ถังน้ำ แล้วก็หัดใส่กินข้างหน้าน้ำครับนะเห็นบ่ ต่อไปหัดให้มันกินข้างหน้าใหญ่ขึ้นมามันจะได้รู้วิธีกิน ตามพื้นนะครับ เป็นงัวใหญ่จะกินตามพื้น เอาคลิปนี้ไปแค่นี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ